เสร็จแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย น่าจะขึ้นเลยมั้ง น้องดูน้องโดดูธีมพี่ที่มันเสียงมันขึ้นมันออกปะ ได้ปะ
ก็ได้นะ
น่าจะออกนะน่าจะออกแหละ เออน่าจะออกแหละ มาเร็ว เช็คของกันเช็คของก่อนแม็ก เออเดี๋ยวเช็คของก่อน กดตรงไหนก็ลืมแล้ว นี่แม็กดู ค่าตัวละครสองหมื่นหนึ่งเห็นนะ ยังเยอะอยู่ ค่าอาวุธสามหมื่นแปดนะเพื่อน
อืม
ยังเยอะอยู่ดูดูเพชรสี่หมื่นหนึ่ง ไอสัตว์ นี่มาที่ตู้กาชาแล้ว เอายังเอายัง เอายังวัยรุ่น เอายังวัยรุ่น น้องเซียนพร้อมยัง
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ
เอาเลย เราเสียนะ
ขอขอขอเช็ค
จัดไปพี่จัดไป
ขอเช็คก่อนเออ
จัดไปเลย
เอาว่ะ
เออไม่รู้เสียงเกมเข้าหรือเปล่าเนี่ยผมเล่นมาทันอยู่โทษที
เออไม่รู้ไม่รู้เออไม่แล้วไม่เข้าไม่เข้า โลแรกโลแรกโอ้ยเฮียสี่หมื่นหนึ่งโคตรเยอะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
โคตรเยอะ
เดี๋ยวเพิ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่งก่อน
ต้องคาถาต้องคาถา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องคาถา
ห้า สี่สามสองหนึ่งโก้
สามสองหนึ่งโลแรก ป๋องงั้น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  โอ้แดกไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น มันเป็นมันเป็นสูตร
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ข้ามไปข้ามไป
ข้ามไปข้ามไป โอ้โหโลแรกก็เจ๊งแล้วอ่ะ โลแรกก็เจ๊งแล้ว
ใจเย็น ของดีมักจะมา
อยากได้ อยากได้เลยไงเรื่องเรื่องไม่ใช่เหรอ
อืม
โลสองโลสองว่ะ
สามสองหนึ่ง
กด เออกดไปเลย
ไปแล้ว
แต่
พอดีเลยพอดีได้ได้
แต่ก็เหลือเหลือเงินก็เหลือเหลืออยู่ดีก็ยังเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
มา
ติดว่ะติดว่ะติดว่ะ
มา หัวหมวกมาหมวก
หมวกหมวกหมวกอู้ยสาม
อุ้ยอุ้ยสามมาบอกแล้วเฮีย
เหี้ย อาวุธว่ะ
อาวุธอาวุธมาก่อนอาวุธมาก่อน
เฮ้ยนี่กูมียังวะเอ้ยกูยังไม่มีแน่เลย จากไปข้ามไปชุบชุบ หัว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  ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
มา มาตัวใหม่ตัวใหม่ชัวร์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวใหม่ใช่ไหม นี่
ตัวนี้กูมียังวะ
ดาร์คล็อกแมนยังไม่มีมั้งนิว
น่าจะยังไม่มีว่ะ
出番だね。
เดี๋ยวตัวหนึ่งอะ มันก็ต้องมาลุ้นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้ ไม่มีว่ะไม่ได้เลยสามตัวเกลือโคตร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ข้ามข้ามข้ามใหม่ใหม่ใหม่ มีซ้ำมีซ้ำมีซ้ำ
ครั้งนี้สิบวิ
นี่ล็อกแมนดำไม่ได้ที อาวุธนี้ก็ยังไม่ได้ที
ครั้งนี้สิบวิ กดกดไปหน้านี้หนึ่งสองสาม
เนี่ย สามสี่ห้าหก
สี่ ห้าหกเจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบ
เก้า สิบ ยี่ เออแดกข้ามว่ะ
ได้ป่ะ
ข้ามไป
ทำครับ
ข้ามข้ามข้าม
นี่ครั้งที่เท่าไหร่อะสามอ่ะ
เออครั้งที่สาม ไม่ได้เฮียเลย ครั้งที่สาม ผมไม่ต้องเหลือเหลือ
สามวิกดเลย
เหลือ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  สองหมื่นห้าก็ยังได้แต่ถ้าได้ได้ก่อนก็ดีไง
ใช่
นี่ครั้งที่สี่อะครั้งที่สี่ก็เกลือว่ะ ครั้งที่ห้า อวยพรหน่อยเพื่อนอวยพรหน่อย
เอาเลยครับเตอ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 
เออเตอเตอ
เตอเตอเตอ เอาเลย
เอาเลยโอเค โอ้ยทำไมรอบนี้มันเกลือสามสี่รอบไปแล้ว ได้หวยแค่ถูกแค่อันเดียวเองอะ อืม ตัวดำเออมันมีซีโร่ดำมันทั้งที่มันเกิน มันเกลือนี่หว่ามันได้วะทำไมมันได้เฉยเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย งง
ได้ได้ได้ไงวะ
ซีโร่
เมื่อกี้มัน
เฮ้ยหลอนว่ะเหี้ย
มันหลอนมาเนี่ยเมื่อกี้มันไม่มีเอสสักตัวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออ โคตรเหี้ย
เอาแจกกูเฉย
โคตรเหี้ย
เอาได้ฟรีเฉยไอ้เหี้ยทั้งที่กูไม่ได้เหี้ยเลย
ได้ซีโร่อ่ะ กูบอกแล้วข้าวได้ซีโร่เลยเฮีย
ซีโร่ตัวดำเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ได้เอสนะ
เออ
อะไรข้าว
งงว่ะ สุ่มกาชาอยู่ไอ้สัส
มาห้าสี่ ตึ๊ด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 
เตอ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 เกลืออีกเลย
เกลือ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 
พี่ซีใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ
ยังไงได้เอสเฉยเลย
สุดเกลือ
อ้า
กูบอกแล้วหูยอย่างฟูฟูออปชั่นเลยทีนี้ฟูออปชั่นแล้ว
ยังยังไม่มายังนะโอ้ยยี่สองตัว
ตึ๊บตึ๊บ
ขอขอซีโร่เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่าส้มสองตัวว่ะ
มันต้องได้ตัวที่พี่ต้องการการไง ซีโร่อาร์เมอร์ไง ซีโร่อาร์เมอร์ได้ข้ามไปเมื่อกี้มันแตะ
กด skip ไปเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา
มัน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 
ค่อยๆดู โอ้ยวุฒไม่ได้ ค่อยๆดูดิ นี่มีแล้วซ้ำหวาย
ใจเย็นเนี่ยได้แน่นอน
เออสกิปไหมค่อยดู
ได้ได้ของดี
ดูตัวทองตัวทองนี่นี่หัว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 ตัวไม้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 อ้า
หัวมามาแล้วมามา มา ตัวใหม่โอ้ย
อ้า
ได้แล้ว
โอ้โลเหลือๆเลยเฮีย
ได้โคตร ได้โคตรไวเลย
ได้ได้ไวของก่อนอีกไอ้สัส
สัตว์
เอาอะ
โอ้โห
แม่ง
ยินดีด้วยครับ
ตัวนาโจ้เลยกู
บอกเลย
อ๋
เฮีย
ว่าบอกเลยว่าแม่ง
อ
เค็มเค็มน้อยกว่าไอตัวตัวนั้นอีกอะไอตัวดราก้อนอะอันนั้นอะโหหมด
กูได้ เออไอ้นู้นนะไอ้ดากอนไอ้มาไอ้ตัวมอนฮันนะแม่งคือแบบว่า
ฮีโร่
ได้สองหมื่นห้ากดไม่ได้เลยอะไอ้นี่เร็วกว่ารอบที่แล้วนะแม็กนะรอบ
ล้มละลายแล้วนะ
เฮียกูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบอกแล้วได้เลยเฮีย
รอบสองอะรอบที่สองเจ็ดรอบ เจ็ดแปดรอบอันนี้คือรอบกี่รอบมาหกรอบเองมั้ง
เฮ้ย easy อะ
เออง่ายจังวะเพชรมันยังเหลือ
เฮ้ย
ข้าวข้าวเป็นไง
อยู่เลยอะกูต้องเยอะอะไอ้เหี้ย
ไปไปอัพ
ข้าวพอได้ป่ะกูเป็นตัว
อัพอัพอัพเกรดอัพเกรดไป ไปอัปเกรด test ของหน่อยเลยไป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 
กู ฟูเลยไหมข้าว
เหลือต้องหก
ปลดล็อกแล้ว
หกรอบเองอะน้อยกว่าเดิมอีกอะ
อยากได้ได้เลยกูบอกแล้ว
เพชรเหลือต้องสามหมื่นห้าโอ้โห
โอ้หกพันเองไป
เออ
เหลือเฟือ
ไปไปไป ไปเร็วอัปเกรดอัปเกรดอยากเห็นอยากเห็น
อัปเกรด ได้โอ้โหตัวใหม่
เกินไป
อัปเกร
สามตัว
ไหม
ด
เหี้ย แล้วใจกันหน่อยแล้วใจกันหน่อยวัยรุ่น อือหือ
報酬があるみたいですよ。
ตัวใหม่ครับ
ลองต้องลองต้องลองต้องลอง
หลงไหลในซีโร่ไงทุกคน
เริ่มไงวะ ไม่ก็อยากได้ตัวอื่นแต่ตัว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 นี้มันขี้โกง
ข้าวบอกว่ารอ
skill มันโกงจริงน้อง
ข้าวบอกว่ารอกูมา
นี่รอบที่แล้วตัวนี้แม่งสองหมื่นห้าหมดสองหมื่นห้าไอ้เหี้ย
เออ
ใช่ปะเออแหละ
ใช่ตอนนั้นล้มละลายแล้วนะหมดเลย
เออนี่แหละอือหืออือหือ
อัปเกรดอัปเกรดเออ
โอ้โห
Dive Armor Zero
อ่ามันสดชื่นว่ะ
たわごとはその
เออ
แม
ぐらいにしておいてもらおう。
คุ้
่
เห็นแล้ว
มเลยอะ
มันสดชื่นจังเลยนะ
โอ้โห
แล้วได้ไวด้วยนะแบบตึ๊ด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 
บอกแล้วคำปากมึงอ่ะไอ้เหี้ยสุดแล้วสุดตีน
ไปไปแลกแลกแลกการ์ดตัวละครจิ๊กซอว์อัปเกรด
ใช่อัปเกรดพลังงาน ไม่มีหลัก ดี เอ็น เอ อ่ะดูดิมันยังไม่เปิดใช้งานเลยมันยังไม่นั่นเลย
เกรดน้องก่อนให้ถึงห้าดาวอย่างรวดเร็ว
ห้าสิบ ต้องทางลับไปแล้วโก้
โอ้โหสองหมื่นสามเหลือๆเบิ่มเบิ่ม
เหลือๆครับ เหลือๆครับอาวุธสามหมื่นแปดครับโอ้ยสี่หมื่นโอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ ตาลายแล้ว
เศษตังค์อะครับน้อง
เศษใจเหลือๆสักเศษตังเหลือๆ
ๆเออ
เหลือฟูด้วยดินี่
เดี๋ยวว่าเศษหลังตู้
มันทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบใช่ไหมถึงจะเต็มขั้นอ่ะใช่ไหม
อุ้ยนี่นี่เป็นประมาณเกือบห้าดาวน่าจะยังน่าจะยังเหลืออยู่นะ
ลอง ไม่ไม่ลองไปปลดปลดล็อกให้หมดก่อน ก่อนนะครับ
เฮ้ย
อีกสี่สิบ
เหลือเหลือพออยู่เอาซ้ายร้อยหนึ่ง
อีกแบบ อ่ะเอาสิ
สี่สิบสี่สิบร้อยดึงใช่ไหมร้อยสี่สิบใช่ปะ
อ่ะลองเปิดดูก่อนเลยกดบวก
ลองลองเอานี้ก่อนก็ได้เอาไอ้สี่สิบเนี่ย
เออสี่สิบเลย
เอาสี่สิบ
เออเออใช่ถูกถูกแล้วน้องร้อยสี่สิบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดมาเลยร้อยสี่สิบมันยังไงก็ร้อยสี่สิบอยู่แล้ว
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องใช้ต้องใช้เพิ่มอีกอยู่ดีเพราะเราต้องใช้ไปทำ อี ดี เอ็น เอ เนาะถ้าถ้าเล่นจริงจัง
ใช่แต่มันยังไม่มาเลยดิ
เออ
เอาแค่นี้ก่อนนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออนี่ก่อนได้ แต่ยังไงก็เดี๋ยวไงตอนหลังก็ต้องยังไงตอนหลังก็ต้องเหลืออยู่ดีอะ
แล้วก็ครบครบ อัปเกรด
อ๋อแม่เหลือสี่สิบจริงด้วย
อีกสี่สิบ
พอดีเลย
อุ้ยโคตรฟูเลยอ่ะ
โอ้โหเหลือแล้วดูดีเหลือต้องหมื่นหกอ่ะไอ้เหี้ยมันแบบเหลือเฟือมากอ่ะ
เก็บไปเพื่อรอเธอไงล่ะ
อยากได้ต้องได้
เพื่อวันนี้เลยเฉพาะเลยนะ
สี่สิบสี่สิบไม่ใช่เหรอ
สี่สิบสี่สิบ
อืม
นี่ไง
เราจะรอ
เดี๋ยวลองเล่นอีกตาสักตาหนึ่งนะทดสอบสักตาหนึ่งนะ
รอบนี้ถือว่าโอเค ไม่เค็มไม่เค็ม
ทดสอบทดสอบ
รอบนี้ไม่เค็ม
นี่อัปเกรด skill อะ
อ่า
skill มี skill
มี skill ติดตัวซ่อมแซมด้วยเห็นว่าเมื่อกี้
โอ้
เชีย ไม่รู้เฮียอะไรแต่กูว่าซ้ายดีสุดแหละนะ นี้บอกว่าเออ
ยังไม่อัปเกรดนี่ใช่ไหม
แล้วก็พาสซีฟ
ล็อก
ผ่านด่านรัวเนาะ
เออผ่านแบบรวดเร็ว
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
อันไหนวะ
กวาดล้าง
ไม่พี่พี่เข้าอ๋อถังพลังงานไม่พอ เฮีย โอ้ไม่นะ มันจะอัปเกรดได้ไงถ้าไม่มีถังพลังงาน ไปหา
ไหนวะ
ก็ต้องไปกวาดล้างด่านเอาอะพี่
จากไหนวะอ๋อ เออใช่ใช่ต้องกวาดล้างด่านนะ
เออกวาดล้างด่านเอาใช่
เออก่อนล้างหน้าไอ้เนี่ย
ไป
ด่านใหญ่ไปเลยดิงั้นนะ
หัวเครื่องบิน ใช่อ่ะแล้วไปทำนมที่เกาหลีไปได้ไงอ่ะ
ใช่มา ขาด มีบอก
มันมีบอกด้วยอะ
อ่ามีบอกด้วยปรับใหม่แล้วเนี่ยได้แล้ว
เนี่ย ได้แล้ว
เอามาเยอะเลยเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่ดีอะ
เอออัปเกรด เออวันวันอัปเกรด
แต้มหนึ่งสี่หมื่นสอง เอ้ยสี่สี่พันสองเอาอัพเวลเฉย เก้าแล้วค่อยนั่น
จะไปวัยรุ่น เออไม่ไง
ใส่ไป ไอพอโอ้โหแปดร้อยอือต้องลงด่านใหญ่ๆอ่ะต้องลงด่านท้ายๆอ่ะ
เออขาดอีก ได้เยอะได้เยอะแต่ท้ายได้เยอะ
จะยี่ห้ายี่แปด
โอเคขายสองร้อย
แต่ดูในนี้อันนี้ต่างกันยังไง เท่ากัน
โอเค ครบแล้วพี่เรียบร้อย
เท่ากัน เท่ากันเท่ากัน
ครบแล้วครบแล้วจัดไปวัยรุ่น
อ๋อเหมือนกัน อ่าครบแล้ว
อ่ะ ผมจะปลดล็อกนี่ไงตั้งแต่อัตโนมัติ
ซ่อมแซมโอ้โหเมื่อเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ ก็คือรีเลือดได้สิบเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใช่
ไม่รู้สอง skill ที่อะไรช่างแม่งเถอะลองแม่งเล่นเลยท่าน
เปอร์เซ็นต์
ไม่พูดเยอะ อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอัพอันนี้ก่อน นี่ก็นี่ก็สำคัญว่ะ อ๋อ เพิ่มอัพก็ได้เพราะว่าพลังงานพี่จะหมดแล้วว่ะ
ข้าว
ครับ ตัวกูอยู่ไหนวะ
จอสร้อยบอก วิ่งบนทางด่วนห้าม
ตัวใหม่กูอยู่ไหน
วิ่งบนทางด่วนห้ามเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสัตว์แล้ว ที่ทางด่วน
เออ
เพื่อ
นั่นแหละดิ กูก็งงเหมือนกัน
ได้ได้ได้
เนี่ยในอาร์เมอร์
เออออกลบออกลบ
โอ้โห
โอ้โหดาบสวยนะ
โคตรฟูอ่ะ
สวยนะ
ตามคู่
เดี๋ยวเช็ค
ออกลบออก
อ๋อลืมลืมลืมนี่ไงลืมอันนึง นี่อัพด่วนครับ ดูเหลือต้องพันกว่าบาท
ปึ๊บ
<laughs> เหลือต้องพันแต้มอ่ะ โคตรเหลือเลยอ่ะ
โคตรฟูอ่ะ skill passive หมดแล้วฮะ
อัพด่วนวัยรุ่นอัพด่วน
อืมอัพอัพหมดแล้วแล้ว น้องเซียนจำได้อยู่นะทั้งที่ไม่ได้เล่นนานแล้วน้องเซียนจำได้นะเก่งว่ะ
จำได้จำได้จำได้
พี่ยังลืมเลย
เซ็ตเซ็ตกูลืม
หยอสูตรต่อสีหมอสองอใครๆ
เย็ดเก้เปลี่ยนกันนะไป ออกรบวัยรุ่นออกรบ
ออกลบออกลบออกลบ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ออกรบแน่นอนออกรบแบบนี่เลยปะล่ะ
เออ
แบบกิจกรรมไปเลยปะล่ะ
เออ
สักอันหนึ่งปะล่ะ
go
ใช่เรียบร้อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่บวกแต้ม
บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะตีใกล้ ใช้ดาบบวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์โคตรโหดโคตรอันตราย
เซ็ตจอ
โอเค
ได้นะ
เซ็ตจอสุดต่อซี่หมอ
อ๋อเท่ว่ะ อ๋อเล่นแม่งเลยแล้วกันนี่มันเสียเวลาแล้วสัตว์
มาดู skill ครับ
อยากเล่นมัน skill มันอลังการมากเลยอะ
เออ
ขอเล่นสักสักสัก สักตานี้แล้วก็ไปเล่นห้องห้องห้อง quest อีกอันหนึ่งนะ
อืม
โอ้โหทั้งจอ
โอเค
ไปละ ทั้ง
โอ้
ไหนไหน
จอหมดไม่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 หมดนี่ได้สองรอบครับ
ไม่แล้ว โอ้โห
ป้องอ๋อโอ้ยสองรอบอ่ะ
นี่มัน skill ล้าง map เลย
ดูสองรอบ
เฮ้ยมีรูปแซดมีรูปแซดด้วย
เออ
เฮ้ยมีรูปแซดเลยเย็ดอะ
อุ้ยเหี้ย
โคตรโกง
ทั้งฉากเลยเวล่ะโหล
เนี่ยดูดิ
พี่ skill cooldown ด้วยนะมึง
ปุ๊บ
แล้วแถมตอนที่ตอนที่ใช้
คิวปาดฉาก
skill อมตะเลยนะเว้ย เกินไปปะวะ อ๋อเหี้ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห
โกงว่ะ
ของดี
โกงว่ะ <laughs> โกงว่ะตัวซีโร่นี่แก
เคลียร์ฉากโคตรไวอะ
อ๋อกดผิดช่างแม่งเถอะ มันเคลียร์ด่านไวมากเลยแต่มันไม่รีเลือดนะ มันจะรีเลือดตอนร้อย
ต้องต่ำมาห้าสิบ
เออห้าสิบอะ ไม่ได้มันมันไม่ได้รีตลอดเหมือนเหมือนไอตัวซีโร่อะ
เออซีโร่มันรู้สึกว่าติดตัวติดตัวเป็น
อืมกวาดว่ะ
skill heal ตัวเองอะเวลาตีมอน
อ่าใช่
แต่ก็ถือว่าแลกกันก็สมสมน้ำสมเนื้อนะกับ skill ที่ให้มาก็ถือว่าเด็ดอะ
แต่เพียงไกลนะ
ค่อนข้างแบบเคลียร์ฉากไวมาก
แซด
skill เคลียร์ฉากดีมากอะแบบไปเจอประกบด่านมอนแบบเยอะ
แล้วไอ้ตัวอย่างที่มันบอกว่ามันมันมันตัดได้สองฝั่งคือยังไงอ๋อนี่ไงนี่อ๋อมันต้องสุ่มเหรอ อืม
โอ้ยแซดแซดรัวเลย
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยใช้ใช้ดาบอะบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ ใช้ตอนใช้ skill อมตะนิดนึงนะ โอ้โห โหดอยู่โหดอยู่ เดี๋ยวรอตอนมันห้าสิบแล้วมันจะอยากรู้มันจะเป็นไง เดี๋ยวค่อยไปลองในห้องนู้นแล้วกัน ยังไม่ห้าสิบเลย
โอ้โหโคตรอันตราย
นี่ไงมันรีเลือดแล้วเห็นไหมเมื่อกี้
ใช่ ถือว่าตัวบางอยู่นะ
ตัวบางตัวบางตัวบางตีแรงแต่ตัวบาง
เออตัวบาง
แต่มันก็มีมันก็แบบ ต้องระวัง ตัวบางบางเลย ไม่ไม่อึดไม่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ โอ้ย
เห็นแล้ว
หนึ่งเพื่อน
มันเทิร์นตัวปลอม
อ๋อแต่มันก็รีเลือดมันก็รีเร็วอยู่นะโอ้ยเฮีย มันก็รีมันก็รีอยู่แป๊บนึงอะ หกวิ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงหกนี่ไงมันรีแล้ว มันรีมันมันรีถี่อยู่นะ
เออรีสองหมื่นเอ้ยรีต่อวินี่
เฮ้ยมันรีถี่อยู่นะเห็นไหม
เออเนี่ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เฮ้ย ดีอยู่นะ
เออเลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
รีเร็วนะทำเล่นไป แต่มันแค่ไม่เต็มหลอดเท่านั้นเอง
เหลือน้อยกว่าห้าสิบก็คือจะรีเรื่อยๆจนเต็มห้าสิบเปอร์เซ็นต์รีได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เฮ้ยแต่รีเร็วนะรีสองทีเนี่ยก็โกงอยู่นะ
เร็วใช่ โหดอยู่โหดอยู่แต่ skill skill ขาดบาง
เฮ้ยกดผิดว่ะ เฮ้ยโอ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 ้ย เกือบตาย
เร็วเร็วเร็ว
หงออ๋อเอาเด้ เอาเด้อย่ามาซ่าพี่น้อง
เลือดกูดาวไวมาก
โอ้ยขี้ขี้โกงอ่ะโอ้ยขี้โกงมากเลยอ่ะ เก่งนะเว้ย
ไอ้ปรับมาแล้วดูสิ
ขี้โกงอ่ะ
ไอ้นะ
มีมีมีแพทใหม่นะฮะ
แลนคีเออ
หรือว่า
เปล่าเปล่าเปล่า แค่
ไอ้
มาทดสอบการควบคุม unit เฉย
เท่ว่ะ
อ๋อเพิ่งตั้งค่าปุ่มใหม่
ๆแบบ
ขอลองนิดนึงขอลองนิดนึง
ลูกไว้ลูกคมไง
รายเดือนมา
นี่ไงแยกล่างเงาพันล่าง
เออเฮ้ยเอาพันล่างมากระทาฟ้า
วันนี้ ดอท เอ อยากเล่นซับอะซับห้าใช่ป่ะ
ใช่
เช็คชอบไปสิ่งนี้ครับ
โยก
เออ
เนี่ย
นารูโตะเลยพี่นารูโตะเข้าบอล
อ๋อเนี่ยนารูโตะอุ๊จึ๊ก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 เชี่
ขอ
นารูโตะเข้าบอล
ย
ขอเล่นอีกตาหนึ่งเล่นห้องห้องซ้อมหนึ่ง
เนี่ยปึ๊บปึ๊บ ไหนตัวจริงอยู่ไหน
ขอลองขอลองห้องนี้นะ
พยาธิตกเลย
อะไรนะ
พยาธิแห่งโดตาพี่ตัวเนี้ย
อย่างโดต้า
อย่าปล่อยให้มันยี่ห้าแล้วมีฮาร์ดลูกหนึ่งกับกับสกายดิเเราจะยี่ได้กันหมด
เอออุ้ยเรียบร้อย
เรียกว่าแครี่ได้บอลเลย คือยี่ห้าทาเลนซ้ายนี่คือบ่มๆเลย
จนหนึ่งดอก
เนี่ยไปเลยพันล่างเฮีย
ช่วงหลังเขาไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่ฟาร์มเหนื่อยช่วงนี้
เออผิด อะไรเราผิดทางทำไมเราหลง
อะไรเนี่ยเป็นการพนันเหรอแก๊งเราอะ
แป๊บนึงต้องแป๊บนึงน้อง
เดอร์ครับแบงเดอร์ ปูมาลงอีปู
ไม่เอาเอาเอานี่เดี๋ยว
ขาวเลยครับ
โอ้ย skill โอ้โห กวาดเรียบ
โคตรโหด
อือหือเกินไปเกินไปปะวะ
เล่นก่อนเลยก็ได้ผมรอเล่นตามได้
ผมไปช่วยแม่ทำแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ว่า
ตัวไวนะแม็กตัวไวนะ
ครับผม ได้ได้สมใจแล้วได้ไวด้วยแม่ง
ใช่
เกินมาก
ใจแล้ว
โหโคตรเหี้ยเลยอาทาฟ้าเนี่ย
เอ้า
เหี้ยเสมอ
ก็ดีอยู่นะพี่นะถ้าเกมเกมนำเกมตามก็ตึงอยู่
โอ้เจ็ดแก้วแล้วกัน
โอ้ยเหี้ย
จำได้ไหม
เออเช็ค
จำเกมนั้นได้ไหมคนเดียวเรียกว่าสุดใจแล้วใช่ไหมพวกเราอะ
อะ
ไอ้เหี้ยเจอบัตรซีกับกลับมาได้ไม่ไหวว่ะคุณเกมต้านทานเลย
โหดเกินไปมุ้ย
เกินไปมุ้ยเกินไปไม่เล่าโหล หวีโอ้ย
พี่จะร้องไห้ยังไงก็ไม่ไหว
น้ำน้ำ โห skill ใช้ได้ถี่มากอะเวอร์มากอะ ขี้โกงว่ะ
Control unit ยังไง
นี่นี่ถ้าแบบถ้าแบบไอ้ save skill ดีๆอ่ะแล้ว แล้วเก็บ skill หนึ่งไว้แบบครบๆตลอดโอ้โหแม่งใช้ได้เลยใช่ไหมโคตรโกงเลย skill แม่งดีมากเลย
ของพี่เหรอหรือว่าของซี
ใช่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 ของพี่ของพี่
อืม เชี่ยเก่งว่ะเฮีย ไอ้สัสแล้วมันยังเหลืออยู่เลยเพชรอะอยากใช้ตังค์อะ แต้ม
เก็บไว้ก่อนพี่รอรอตัวใหม่
ไอ้แผ่นหน้าดิเอาไปเปิดแผ่นหน้าไง
เออแผ่นหน้าโอเค
เออ
รอแผ่นหน้า
มึงได้ตัวที่มึงต้องการ
แต่แต่หลัง หลังหลังๆสังเกตอะเขาตัวใหม่ๆมาเป็นตัวเคลียร์ฉากเยอะนะแล้วก็ skill ดีด้วย
เออตัว
ตั้งแต่ตัวทิสตันของพี่อะ
ใช่
เคลียร์ฉากโคตรดี
โห สวยอ่ะเฮีย
เท่
โอเคปิดร้านแล้ว
ข้าวฟินแล้ว